เปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะคะ ชาเขียวไข่มุกนะคะ
ใช่แล้ว ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะพี่เท
แถวนี้เหรอจ๊ะเขาเรียกว่าซอยแม้ลำลึกซอย1หรือว่าซอยโรงแรมบ้านไม้แก้วค่ะ
ใช่
เข้าทางซอยวิทยาลัยพยาบาลนะคะ อยู่ทางปากซอยวิทยาลัยพยาบาลเข้ามาเนี่ยไม่เกิน 50 เมตร
เปิดร้านทุกวันไหมครับ
เปิดร้านทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็น
ชาเขียวครีมชีสไข่มุกหนึ่งแก้ว
ได้ค่ะ เนาะ ไข่มุกฟรีนะคะ ลูกค้าเอากี่แก้วเอากี่ตักก็ได้นะบอกได้ บอกได้เลยอยากได้เยอะๆอะไรเงี้ยฟรีจะเอาเต็มแก้วก็ได้นะไม่ว่าเลยค่ะคุณลูกค้า
ชีสด้วย
ได้ตั้ม
ขี่ตามพี่บูมมานึกว่าจะหลง แล้วถ้ามาเองอ่ะต้องปักหมุดไหมปักหมุดว่าอะไร
ปักหมุดโรงแรมบ้านไม้แก้วค่ะ ปักหมุดโรงแรมบ้านไม้แก้วเลยอยู่ซอยเดียวกับโรงแรมบ้านไม้แก้วเลยค่ะ
โอเคจะได้แบบมาถูก
หน้าร้านจะมีตู้น้ำสีน้ำเงินอยู่ค่ะ แล้วก็ป้ายชามั้ยป้ายใหญ่มาก นี่โอ้โห นี่ค่ะ
เสร็จแล้วจ้าลดหน่อยนะ
โทษนะคะ
ทำไมจิ้มหลอดนะจ๊ะ
นี่ค่ะ35จ้า
สแกนแล้ว
ค่ะค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ กินทุกวันนะพี่นะอันนี้อ้วนมาก